สวัสดีครับผม Hug Isan Music ครับวันนี้ก็มาติดตามนะครับ ผลงานที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ดนตรีประกอบการแสดงนะครับเป็นการแสดงสื่อผสมนะครับ แสงสีเสียงชุดรังสิโยโสภณมณฑลตักสิลานะครับซึ่ง บริเวณด้านหน้าของผมก็จะ เป็น องค์พระธาตุนาดูนนะครับและก็จะเป็นบริเวณที่นักแสดงใช้แสดงนะครับ ซึ่ง การแสดงแสงสีเสียงชุดนี้ก็จะ แสดงอยู่สาม สามวันเนาะก็คือ งานประจำปีของพระธาตุนาดูนเนี่ยก็จะเริ่มจากวันที่สี่ถึงสิบสองนะครับ ใน การแสดงก็จะมีอยู่สามรอบก็คือรอบวันที่ห้า หกและก็เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น อีก นะครับอีกเป็นการแสดงชุดหนึ่งนะครับที่เป็นการแสดงที่ มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวกับองค์พระธาตุนาดูนและก็ ประวัติศาสตร์ของนครจำปาศรีนะครับและก็ เรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้จัดการแสดงนะครับที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับ Hug Isan Music นะครับได้ร่วมสร้างสรรค์ดนตรีประกอบการแสดงที่ที่มีคุณค่าเช่นนี้นะครับขอขอบคุณครับก็อย่าลืมติดตามการแสดงกันได้นะครับที่ อำเภอนาดูนพระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ห้าถึงเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ